ค่ะ เราจะมาบันทึกระบบเงินเดือนนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรแกรมนะคะ เมนูหลักก็จะไปที่เงินเดือนค่ะ แล้วก็ไปที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ แล้วไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็นกำหนดค่า ประจำระบบเงินเดือนนะคะ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่กดโอเคค่ะ ค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็น นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ค่ะ แล้วก็มาที่ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ จะเป็นบัญชีการเงินค่ะ รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ จะเป็น สี่หนึ่งศูนย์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  ค่ะ ส่วนเลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ ก็จะเป็น อันนี้กดปิดนะคะ ก็จะเป็น สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดหนึ่งศูนย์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  ขีดหนึ่งค่ะ ส่วน ส่วนรหัสบริษัทนำส่งกองทุนนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ ขีด ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ แปดแปด ขีดหนึ่งค่ะ แล้วมาที่เลขที่ประกันสังคมนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดแปด ขีดหนึ่งค่ะ ส่วน ลำดับที่สาขาสำหรับเงินประกันสังคมก็ใส่ศูนย์หกตัวค่ะ หากเงินสมทบประกันสังคมใส่ Y นะคะ คำนวณอันนี้ก็ใส่ Y ค่ะ ส่วนรหัส สปส.ที่รับผิดชอบใส่ ศูนย์เก้า ค่ะ ชื่อสปส.พื้นที่ เก้า ค่ะ แล้วก็ลำดับสาขา เออ ใส่ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนำส่ง ปกสหนึ่ง นางสาวงามดี งามจริงดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งนะคะ บัญชีการเงินค่ะ เลขบัตรประชาชนเลขที่ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็ไปที่ชื่อลงนามหนังสือนะคะ เป็นนางสาว สุขใจเก่งมากค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ ไปที่หน้าสามเลยนะคะ หน้าสามก็เปลี่ยนตรงนำค่าลดหย่อนทุกอย่างมาหักภาษีทุกงวดจ่ายเป็นเปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ ต่อไปหน้าที่สี่นะคะ จำนวนวันที่เฉลี่ยทั้งปี สองร้อยหกสิบหก สาม เฉลี่ยต่อเดือน สามสิบ เดือนแปดค่ะ ต่อไปไปหน้าที่ห้านะ หน้าที่ห้าก็จำนวนวันต่องวดการใช้จ่ายแบบหนึ่งงวด สามสิบ วันค่ะ ถูกแล้วค่ะ แล้วก็ทำการบันทึก เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ